ก็เจริญพรโยมทุกท่านนะครับสำหรับคนที่เป็น FC ของ TikTok โยมนเรศทุกท่าน อาตมาจอนนี่แอนโฟเน่นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้สิ่งที่อยากจะมาพูดก็คือเรื่องของกรรม เรื่องใน TikTok ของโยมนเรศนั้นมีคนถามมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับถึงเหตุการณ์ที่ผมเคยได้ไฟไหม้ อาตมาไฟไหม้ครั้งนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เจ็บสาหัสไหม้ไปถึงกับ 30% ของร่างกายนะฮะตั้งแต่เอวขึ้นมาด้านซ้ายทั้งหมด แล้วก็มีแผลเป็นอยู่ตอนนี้จีวรก็บังอยู่มองไม่เห็น แต่ว่าสิ่งสำคัญที่อยากจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของกรรมสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ ทำไมถึงได้เกิดสิ่งนี้ ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดแล้วเกิดเพราะอะไรมาเพราะอะไรนั่นคือเรื่องของกรรมทั้งนั้นครับ สมัยก่อนเนี่ยผมไปอยู่หมู่บ้านที่ผมอยู่นั้นก็คือเมื่อ32 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็เป็นหมู่บ้านที่ซื้อบ้านแล้วปลูกเองไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านก็จะอยู่ห่างๆกันไปอาตมาจะเล่าโดยสรุปก็คือว่า เราก็จะเป็นเหยื่อของหนู หนูจะเข้าบ้านเยอะมากเลยแล้วอาตมาก็จะเป็นคนเดียวที่เป็นผู้ชายอยู่ที่บ้านก็จะดักหนูแล้วก็หาวิธีที่จะกำจัดหนูนั้น เราก็นึกไม่ออกว่าเราจะกำจัดหนูยังไงเพราะฉะนั้นก็จะคิดหาสารพัดวิธีที่จะกำจัดเขา ทั้งเอาน้ำมันราดจุดไฟเผาทั้งเอาเขาถ่วงน้ำแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ่วงน้ำเนี่ย เขาชอบขึ้นมาตาเหลือกแล้วมองหน้าเราแล้วเขาก็ขาดใจตาย อาตมาก็เลยมีความรู้สึกว่า มันดูทารุณเหมือนกันนั่นคือคิดว่าทารุณแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้น้ำมันนอนสัน ลดราดเข้าไปในกรงเขาแล้วก็จุดไฟเลยครับเขาก็ดิ้นรนทุราย 3-4 ตัวอยู่ในกรงเนี่ยแล้วก็ถ้าจะยังไม่ตายโดยเร็วเนี่ยอาตมาก็จะลดน้ำมันเข้าไปอีกเพื่อให้เขาเร่งให้เขาตายเร็วๆบางตัวเนี่ยก็ตายโดยง่ายบางตัวที่อาตมาเคยเห็นนะครับ มายืนเกาะลูกกรงเนี่ยแล้วมองหน้าเราแล้วแบบ เราจำได้ถึงตาเขาที่แค้นเราอย่างสุด สุดแสนจะแค้นไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนชาติไหนก็แล้วแต่เขาจะต้องตามล้างแค้นเราให้ได้ วันที่อาตมาถูกไฟไหม้อาตมาถูกหิ้วตัวเข้าสู่โรงพยาบาลถูกฉีดยาให้เขาเรียกว่า ให้สลบนะครับเพราะว่าต้องรักษาแล้วก็เราเรียกว่าอะไรอะฮะ ดิ้นรนเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาใกล้เราเลยถูกล็อกด้วยบุรุษพยาบาลเนี่ยประมาณ 5-6 คนแล้วก็ให้ยาแวเลียมให้ยานอนหลับ อาตมาโดนถึง5โดสหลับไปเหตุนั้นเกิดขึ้นที่วันเสาร์ตอนกลางวันเวลาประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงอาตมามาฟื้นเอาคืน ไม่ใช่เรียกคืนนะต้องเรียกเช้าวันจันทร์ ไม่ใช่คืนวันอาทิตย์ต้องเป็นเช้าวันจันทร์ประมาณตี 4 ตี 5หลังจากที่รู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยนอนอยู่ในห้อง ICU ที่เขาเรียกว่าห้องปลอดเชื้อนอนคนเดียวเนี่ยนะครับ เชื่อไหมครับว่า ภาพในเบื้องบนเนี่ยที่บนเพดานของเราเนี่ยที่อาตมามองเห็นหรืออาตมาจะเบลอหรือจะมาอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเบื้องตานั้นน่ะ คือหนูทั้งหมดที่เราเคยฆ่าเขา ที่สายตาที่เราเคยเห็นเขาเลยว่า เขาเคยมาจ้องมองตรงกรงที่เราดักเขาแล้วเราจุดไฟเผาเขา ตาเขาถลนตาเขามองแล้วเขา คืออาตมาเห็นเป็นร้อยๆตัวที่อยู่บนเพดานของโรงและห้องพยาบาล อาตมาก็ ตกใจแล้วก็ถามบุรุษพยาบาลว่าที่นี่คือที่ไหน บุรุษพยาบาลก็จะแจ้งว่าที่นี่คือโรงพยาบาลนี้แล้ววันนี้วันอะไรวันนี้กี่โมงพออาตมาทราบเสร็จเรียบร้อยปั๊บ อาตมาก็หลับไปเลย หลับไปก็ไปฟื้นตามปกติ แต่หลายๆ ครั้งที่เวลาเราให้มอร์ฟีนเพื่อบำบัดความเจ็บของอาการไฟไหม้นะครับเพราะว่า มันเจ็บมันแสบมันร้อนมันทรมานแบบไม่มีอะไรที่จะเจ็บจะแสบจะทรมาน มากกว่านี้อีกแล้วในโลกและในชีวิตนี้อาตมาขอเตือนไว้เลยนั่นคือเรื่องไฟ ทุกครั้งที่เวลาเราได้มอร์ฟีนเข้าไปเนี่ยมันก็จะอยู่ในภวังค์ที่เราจะเคลิ้มเคลิ้ม พวกเขาก็จะมาลอยอยู่ข้างหน้าอีกเหมือนกัน และหลังจากที่อาตมาออกจากโรงพยาบาลนะครับใช้เวลารักษาตัวอยู่หลายต่อหลายเดือนจนเกือบปีหนึ่งทั้งหลอดเลือดดำที่ขาก็ ตีบ ทั้งต้องติดมอร์ฟีนนะครับถึงกับเพราะเป็นคนติดมอร์ฟีนง่ายต้องมานั่งเลิกมอร์ฟีนอีกประมาณ 5-6 เดือนรักษาตัวนอนโรงพยาบาลขัดแผลเนี่ย9 ครั้งมีผ่าตัดเอาหนังตรงนี้มาแปะตรงนี้อีกเกือบ2 เดือนรวมๆแล้วก็1 ปีนะครับทุกทรมานอยู่กับการรักษาและภาพต่างๆที่เราเห็นพอหลังจากออกมาก็มีคนมาทักอาตมาบอกว่า เจ้ากรรมนายเวรเขารออยู่นะ อาตมาตกใจมากเลยว่าเจ้ากรรมนายเวรเขารออยู่คืนแล้วตอนนั้นเพิ่งรักษาตัวหายแล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่น แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า ต้องเป็นเขาแน่ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นนะมีแต่เขาทั้งนั้นเลยคือพวกหนูทั้งหมด และมีเพื่อนนั้นได้เป็นสะพานบุญซึ่งเพื่อนเนี่ยก็ได้มาบวชที่วัดเทพศิรินทร์อาตมาก็ไม่มีเหตุอันใดเลยนะครับอยู่ๆแล้วก็เป็นคนเดียวในบรรดาพรรคพวกเพื่อนฝูงตามมางานบวชด้วยและหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จธีรยานมุนีก็ได้ถามอาตมาว่าบวชไหม อาตมาก็บอกว่าช่วงนี้งานยุ่งแต่คืนนั้นกลับไปคิดทั้งคืนเลยครับแล้วก็ได้แต่ภาวนาว่า บวชดีกว่าถ้ารอให้ว่างเมื่อไหร่ก็ไม่มีทางที่จะว่างแน่นอน แล้วก็ได้ภาวนาว่าอธิษฐานว่าพรุ่งนี้จะไปใส่บาตรใหม่และให้เจ้าพระคุณสมเด็จธีรยานมุนี ถามอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็มันก็เป็นไปได้ยากนะครับว่าเราจะได้เจอท่านไหมท่านจะเดินผ่านเราไหมและท่านจะถามเราอีกครั้งหนึ่งหรือไม่อาตมาก็ไปอยู่ที่เดิม นั่งเหมือนเดิมแล้วรอใส่บาตรปรากฏว่าเจ้าพระคุณสมเด็จธีรยานมุนี พระอุปัชฌาย์ของอาตมานั้นก็ได้เดินมา แล้วก็ได้ถามคำเดิมเหมือนเดิมเหมือนอย่างที่เราที่ฐานไว้ ท่านก็ถามว่ายังไงตกลงจะบวชไหมอาตมาไม่คิดเลยครับรีบตอบทันทีเพราะเตรียมคำตอบมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าบวชครับ แล้วหลังจากบวชนั้นอาตมาก็ได้อุทิศส่วนกุศลผลบุญต่างๆที่อาตมาทั้งที่ได้บวชทั้งที่ได้ให้ทานทั้งที่ทำบุญทั้งหมดให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้ทำต่อเขา หลังจากนั้นชีวิตก็ดีขึ้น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 แล้วเราก็ไม่เคยเห็นเขาอีกเลยนี่คือเรื่องของกรรมเวรเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่ไม่เชื่อว่าเวรกรรมมีจริงทำร้ายเขาเดี๋ยวชาตินี้ชาตินี้มันทำไม่ทันหรอกหรือไอ้ชาติหน้าหรือมันเป็นสิ่งที่เขาเป็นสัตว์มันไม่มีทางเลือกเป็นเวรเป็นกรรมกัน ในกรณีของอาตมาอาตมาจะยกให้ดูเป็นตัวอย่างเลยอาตมาเผามาเป็นร้อยๆตัวและสุดท้ายเขาก็กลับมาเผาอาตมาชนิดที่เรียกว่าเกือบตายเหมือนกันยังดีที่ยังเอาชีวิตรอดมาได้ นี่แหละครับก็คือเรื่องเวรกรรมของอาตมาเจริญพรนะโยม